นี่นะครับ ไม่ล็อก เดือยไม่ล็อกเลย ยังกระดกอยู่อย่างเงี้ย เบาะ ตอนสองฝั่ง ไม่ล็อกนะ ตอนสองฝั่งคนขับ ฝั่งขวา ตอนสองไม่ล็อกเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเขี้ยว ไม่รู้มองเห็นไหม เขี้ยว ไม่ล็อก ไม่รู้แก้ไง ไม่ล็อก ครับ จากกรณีที่เบาะ ล็อกไม่ได้ เบาะผู้นั้นผู้โดยสารตอนที่สองล็อกไม่ได้ กึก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 ใช่ไหมรอบแรก ผมก็เลย ทำการ ดี ไอ วาย จาก คำสมาชิกในกลุ่ม แต่ของเขาจะใส่ เป็น ข้อรัดท่อ พี วี ซี แล้วก็ทากาวแปะ ผมก็เออ มันไม่ค่อยสะดวก เหมือนมันแล้วมันจะเหมือนจะไม่ทน ผมก็เจาะ ทำการเจาะ เจาะไว้สองรู ก็การระยะ ตั้ง ตั้ง ตั้งระยะตรงนี้ ให้มันได้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดเกาะ เกาะ แล้วก็ผมก็เจาะไปรูที่หนึ่ง รูที่สอง เจาะเผื่อไว้ ใส่ตรงไหนก็ได้น็อต แต่ผมใส่รูข้างบน จริงๆก็เจาะทีเดียวก็ได้ กะระยะแล้วก็ตั้ง แล้วก็เจาะ ตัวเดือยตัวนี้นะ เนี่ย พลาสติก ปกติมันจะมีพลาสติกอยู่ตรงนี้ พลาสติกที่มันจะลอง ลองไอเนี้ย เดือยล็อกเนี่ย ให้มันอยู่แนวเนี้ย มันมีพลาสติกดันไว้อยู่ แต่พอพลาสติกมันแตก มันเดือยมันก็จะดันขึ้นมา มันก็จะล็อกไม่ได้ อ่ะ ตอนนี้ผมทำการแก้ไขเรียบร้อย อ่า เรียบร้อยล็อกได้ ปกติ พับ อ่า พับได้ ถ้าซื้อใหม่ ซื้อใหม่ ก็มีร้านที่เขาขายนะ อ่ะ ตอนนี้แข็งแรงทนละ เดี๋ยวก็หา ลูกยาง หรืออะไรสักอย่างมา ติดตรงนี้ไว้หน่อย เพราะว่ามันอาจจะกระดก แต่ฝั่งนี้มันแน่นอยู่ เพราะว่าพลาสติกฝั่งนี้มันไม่ได้แตก ฝั่งนี้มันแน่นอยู่ ตัวในตัวนอกก็หลวมนิดนึง แต่ก็ใช้ได้ ถือว่าแข็ง ไม่ถึงกับเวลาขับมันไม่มีเสียงหรอก ก็ ถ้ามีมันมีร้านขาย มันเป็นยกชุดตัวนี้เลย แปดร้อยเก้าสิบมั้ง แต่ผมก็ยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ โควิด การเจาะใหม่เลย เจาะแล้วก็ใส่ ใช้ได้เหมือนกัน